สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
อาคารอนุรักษ์พลังงานโดยทั่วไปมักจะเป็นของบริษัทเอกชน แต่วันนี้หน่วยงานราชการก็เริ่มตื่นตัวแล้วครับ ด้วยการก่อสร้างอาคารศูนย์ราชการประหยัดพลังงาน
จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากที่อาคารศูนย์ราชการ กรุงเทพมหานคร ถนนแจ้งวัฒนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คงได้เห็นกันแล้วว่า อาคารแห่งนี้ช่างไม่เหมือนหน่วยงานราชการแบบเดิมๆ เนื่องจากการออกแบบที่ทันสมัย แถมด้วยจุดเด่นที่อาคารแห่งนี้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสุดๆไปเลยครับ
ส่วนความคิดอันหนึ่งที่ทำให้ได้คะแนนในการชนะการประกวด ก็คือการนำเสนอให้ทำระบบการผลิตไฟฟ้าณจุดใช้งาน ในลักษณะอย่างนี้ ระบบที่เราทำสำหรับโครงการนี้ที่ว่าประมาณ 10 เมกะวัตต์ทำความเย็นได้ 6,000 ตันเนี่ยณวันนี้เนี่ยเข้าใจว่ายังเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถือว่าโชคดีจริงแล้วหน่วยงาน ที่ให้การสนับสนุนเรื่องนี้นอกจากปตท.ก็มีการไฟฟ้านครหลวงด้วย ทั้งสองหน่วยงานนี้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดโครงการนี้ เพราะว่าเห็นประโยชน์ โดยส่วนรวมของประเทศว่าจะใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เพราะการผลิตไฟฟ้าณจุดใช้งานทำให้อาคารมีระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงสูงมาก โอกาสที่ไฟจะดับนั้นแทบจะไม่มีเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอการผลิตไฟฟ้าระบบกังหันก๊าซหรือแก๊สเทอร์ไบน์นี้ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ยังเป็นระบบที่มีความคุ้มค่าในการใช้เชื้อเพลิงมากถึง 80%
ด้านนี้เป็นด้านของเครื่องยนต์กังหันก๊าซเป็น gas turbine นะครับ ด้านนู้นคือด้านของ generator เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เครื่องนี้ใช้ก๊าซธรรมชาติแล้วก็จะเดินเครื่องนะครับ ก็จะหมุนเสร็จแล้ว ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะขับตัว generator ที่อยู่ section ถัดไป นะครับ เครื่องนี้ก็จะผลิตไฟฟ้าออกมาเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดประมาณ 5 เมกะวัตต์
แม่ไม่มีเหลือทิ้งจริงๆนะครับส่วนไฟฟ้าที่ผลิตได้นั้นก็จะขายคืนให้กับการไฟฟ้านครหลวงเป็นรายได้ได้อีกด้วยล่ะครับ
งั้นโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ราชการจะต้องแสดงบทบาทตรงนี้ให้ประชาชนเห็นว่า อาคารราชการเนี่ยก็สามารถทำเป็นอาคารอนุรักษ์พลังงานโดยไม่ได้ใช้งบประมาณมากได้ แล้วผมคิดว่าในเมื่อวันนี้สร้างอาคารหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ย สามารถกล่าวได้ว่าเป็นแบบอย่างของอาคารราชการยุคใหม่ ที่ประหยัดพลังงานมากกว่าอาคารโดยทั่วไปอีก
ในอนาคตถ้ามีการปรับแต่งระบบที่เข้าที่มากกว่านี้ การใช้พลังงานก็จะลดลงไปอีกกว่า 30% เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างของศูนย์ราชการที่ใส่ใจในเรื่องการใช้พลังงานอย่างแท้จริง